วันนี้ก็ไม่มีอะไรวันนี้เราจะมีภารกิจเยอะ น่าจะวางอย่างนี้ก็น่าจะได้ยินเสียงเราดัง เรามีภารกิจเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีงานอีกหลายงานเลย เราก็เลยจะมาไขข้อคำถามสมาชิกในรายการที่ถามผ่านเพจหลายๆเพจไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องจตุคามเพราะบางคนบอกว่าอาจารย์อาจารย์พูดถึงจตุคามน้อยมากเลย ก็อย่างที่บอกอ่ะใครที่เป็น เอฟ ซี กันแขกจะรู้ว่า อะไรที่มันแบบ ยังไงอะไรที่มันแบบ สุดๆอ่ะ จะไม่ค่อยพูดถึง โดยเฉพาะที่เป็นเทพหรือครูบาอาจารย์ที่เรา ค่อนข้างให้ความเคารพเชื่อถือเนี่ยเราจะไม่ค่อยโม้มาก อ่าด้วยเหตุผลที่เราไม่โม้มากเนี่ย มันจะมีหลายๆปัจจัยปัจจัยหลักๆเลยเนี่ยคือจำนวนที่มันมีจำนวนน้อย เพราะปัจจุบันเนี่ยสมาชิกรายการมาจากสยามมันเพิ่มขึ้น พอสมาชิกมันมันเพิ่มขึ้นเนี่ยสมาชิกเราเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากเนี่ย วัตถุมงคลเนี่ยครั้นที่เราจะไปทำตามให้เป็นจำนวนมากเนี่ย มันก็จะปัญหา มันก็จะเป็นปัญหาสำหรับอาจารย์แขกค่อนข้างค่อนข้างเยอะเลยค่อนข้างเยอะ ปัญหาสำหรับอาจารย์แขกค่อนข้างเยอะเยอะถึงเยอะมากเลยทีเดียว อ่า มันก็เลย เป็นปัญหาอย่างหนักแหละที่เราจะต้องทำการแก้ไขให้ได้ภายในปีนี้ demand supply ของความต้องการของสมาชิกรายการมันตสยามแล้วก็สมาชิกที่มีเพิ่ม เข้ามาอยู่ตลอดเวลา แต่ในเบื้องต้นเนี่ย เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับจตุคามในรุ่นนี้ก่อนละกัน ในจตุคามที่เราออกไปในอาทิตย์เนี่ยก็คือผ่าตะวันโชติช่วง ผ่าตะวันโชติช่วงตามกล่องนี้เลย ตามกล่องนี้เลย เราจะเห็นว่าสองสององค์เนี่ยที่เราโชว์เนี่ย มันเนื้อเป็นคนละสี เนี่ยเนื้อเนื้อมันจะโทนเห็นว่าคนละสีไหม เนื้อมันจะโทนคนละสีแต่ที่จริงแล้วอ่ะมันคือเนื้อเดียวกันเลย เพียงแต่ผ่านการจับมาก โดยถูกมือมากถูกเหงื่อมากอะไรเงี้ย สีมันก็จะกลับออกมาอีกแนวหนึ่ง ด้วยมูลเหตุที่เนื้อเนื้อในการที่เอามาทำจตุคามรุ่นนี้เป็นเนื้อที่เราค่อนข้างใช้ความเพียรพยายามในการสร้างค่อนข้างสูง เพื่อให้ได้มา เพราะว่าองค์จตุคามรามเทพเนี่ย ตั้งแต่รุ่นสองพระธาตุศรีวิชัยชุมพรไปเนี่ยเราก็ไม่เคยสร้าง ออกมาแบบจริงจังเลยแม้แต่รุ่นเดียวด้วยเหตุผลที่อย่างที่บอกว่า ถ้า เราทำวัตถุมงคลขึ้นมาเนี่ยถ้าเขาไม่อนุญาตเขาในที่นี้ก็คือรูปเคารพของตัววัตถุมงคลอย่างอย่างในที่นี้ก็คือองค์พ่อเนี่ย ถ้าท่านไม่อนุญาตออกมาเนี่ย เวลาสมาชิกเอาไปใช้เนี่ยเดือดร้อนจะบอกว่าองค์พ่อช่วยด้วยหรืออาจารย์แขกช่วยด้วย แน่นอน เราแฝงองค์ท่านอยู่เราก็ต้องบอกองค์พ่อช่วยด้วย หรือในการบนบานศาลกล่าวเราก็ต้องบอกองค์พ่อช่วยด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไม่อนุญาตเนี่ยท่านไปรับรู้แห่งการสร้างขึ้นมาเนี่ยใครจะมาช่วยเราถ้าไม่ใช่ท่านอันนี้ก่อนอันดับแรกในการสร้างวัตถุมงคล ในแบบฉบับของอาจารย์แขก เพราะฉะนั้นเป็นที่เชื่อใจได้ว่าการสร้างวัตถุมงคลองค์พ่อรุ่นเนี้ย แน่นอนก็คือต้องได้รับการอนุญาตจากองค์พ่อหรือ องค์พ่อ สั่งบัญชาลงมาให้ทำการสร้างเพื่อการหนึ่งการใด เพราะปกติเนี่ย อ่าอย่างเมื่อตอนที่เราทำสองพระธาตุศรีวิชัยชุมพรเนี่ย อ่าเป็นพระธาตุที่ท่านสร้างเอาไว้อ่าสองพี่น้องก็คือสองคนสร้างเอาไว้ แล้วก็มีการชำรุดทรุดโทรมลงไปท่านก็เลยทำการบูรณะ อ่าท่านท่านก็เลยมาสั่งบัญชาให้ทำวัตถุมงคลเพื่อนำการไปบูรณะ ในการซ่อมแซมสร้าง อาคารใหม่ ต่างๆรอบวัดพระธาตุสวีในยุคนั้น รวมถึง ได้นำปัจจัยส่วนหนึ่งเนี่ยไปบูรณะโรงเรียนหงเจริญวิทยาคม อ่าหงเจริญวิทยาคมในยุคนั้นแล้วก็ยังเอา รายได้ ไปทำการช่วยเหลือพวกบ้านเด็กกำพร้า อ่าพวกอ่าผู้ยากไร้ รวมถึง อ่า ศาล ศาลบางศาลหลายๆศาลในจังหวัดชุมพรด้วย อ่าไม่ศาลเคารพไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าแม่ทองร่อนคือในยุคนั้นนะท่านมาสั่งหาน้ำเจ็ดท่าดินเจ็ดที่ในการเป็นตัวชนวนมวลสาร ในการสร้าง แต่ที่ทีเด็ดสำหรับรุ่นนั้นเลยก็คือเหรียญราหูชิงดวงเหรียญราหูชิงดวงเนี่ยถูกสั่ง มาในนาทีเกือบจะสุดท้ายแห่งการสร้างพิธีสุดท้ายของวาระการสร้างเลยว่าให้ทำเหรียญขึ้นมาหนึ่งเหรียญเรียกว่าเหรียญราหูชิงดวง เพราะว่าในการเบื้องหน้าเนี่ยจะเกิดโรคระบาดท่านพูดไว้อย่างนี้เลยนะตอนนั้นอ่ะในการเบื้องหน้าจะเกิดโรคระบาด อย่างรุนแรง อ่าเป็นทั้งโลกประเทศไทยก็จะมีคนบาดเจ็บ เสียก็คือบาดเจ็บล้มตาย อ่ามีการติดเชื้อโรคเป็นจำนวนมากอ่า แล้วก็มีการล้มตายเป็นข่าวในวงดังระยะกว้าง ท่านก็เลยสั่งให้สร้างเหรียญราหูชิงดวง และความลับอีกอย่างหนึ่งของเหรียญราหูชิงดวงที่ท่านบอกเอาไว้ในสมัยก่อนก็คือว่า โรคชนิดหนึ่ง คนทั้งโลกโดยเฉพาะประเทศไทยจะเป็นกันเป็นจำนวนมาก ก็คือโรคมะเร็ง ท่านพูดอย่างนี้เลยนะโรคมะเร็งเนี่ยคนจะเป็นกันเป็นจำนวนมาก แล้วก็ถ้ามีความเชื่อและศรัทธาในบุญบารมีของท่านเนี่ยท่านแนะนำว่าให้เอาเหรียญราหูชิงดวงเนี่ย อาราธนาเหรียญราหูชิงดวงแฝงติดตัวเพื่อปรับธาตุตัวเองไว้ในการรักษาโรค อ่านั้นท่านพูดไว้ณตอนนั้น แต่พระพอมาการเวลาผ่านไปจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยประชากรประเทศไทยไม่ว่าจะเรื่องผู้นำประเทศไม่ว่าจะเรื่องอ่าแผ่นดิน ประเทศไทยที่มีความร้อนแรงลุกลามในสามจังหวัดหรือจะลามท่านบอกว่ามันจะลามขึ้นมาจนห้าหกจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัจจุบันนี้มันก็เริ่มเริ่มแล้วเริ่มกินจังหวัดสตูลแล้วเริ่มกินจังหวัดตรังไปปลายนะเห็นไหมมันก็มีการเริ่มตามที่ท่านบอก แล้วท่านก็บ่งท่านก็บอกไว้ว่าเหตุการณ์ร้ายแรงต่างๆเหล่านี้จะคลี่คลายไปทั้งหมดในปีหกแปด ท่านพูดไว้แบบนี้เลยนะเหตุการณ์ร้ายทั้งหมดจะคลี่คลายไปทั้งหมดในปีหกแปด อ่าท่านสั่งไว้ตั้งแต่ปียุคนู้นน่ะตั้งแต่ยุคจตุคามรุ่นสองพระธาตุศรีวิชัยท่านพูดเอาไว้ อ่าท่านมีบัญชาองค์การเราก็มีการจดบันทึกเอาไว้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการสร้างองค์จตุคามเนี่ยจะต้องเป็นในต่างในช่วงของ อ่ามีสถานการณ์หรือมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเท่านั้น ถึงจะถูกสั่งนำมาสร้าง เหมือนรุ่นนี้ก็เหมือนกันรุ่นเนี้ยท่านสั่งมาว่า ให้ทำมาเป็นเนื้อโลหะที่จริงอ่ะเราอยากทำเป็นเนื้อปีสามศูนย์มากพระชุดเนี่ยแต่ท่านไม่อนุญาตท่านบอกว่าให้ทำมาเป็นเนื้อโลหะให้นั่งอยู่ในปกเก้าเสียนเพราะว่าในยุคเนี้ย เมืองบาดาลนาคราชเนี่ย จะขึ้นมาในพื้นพิภพเป็นจำนวนมาก คือพวกเหล่าตระกูลนาคทั้งหลายเนี่ยจะขึ้นมาบนประเทศ บนสยามประเทศเป็นจำนวนมาก ถ้าเราได้การพิทักษ์รักษาจาก พวกบรรดานาคราชหรือนาคาทั้งหลายเนี่ย เราก็จะเป็นผู้ที่อยู่รอดปลอดภัยจากในเรื่องร้ายๆได้ รวมถึง เรายังจะได้ทรัพย์สินที่อยู่ในทรัพย์ของเหล่านาคราชมาไว้สำหรับตัวเราด้วย ท่านก็เลยสั่งให้ทำท่านเนี่ยนั่งอยู่บนบัลลังก์พญานาคเก้าเสียน อ่าก็คือเป็นนาคเก้าเสียนอย่างที่เห็น แล้วก็นั่งอยู่ในปางมหาราชลีลาของผู้เป็นใหญ่ ล่างสุดเนี่ยให้ล้อมรอบด้วยสิบสองนักษัตริย์ ให้ล้อมรอบด้วยสิบสองนักษัตริย์และใต้ฐานเนี่ย อ่าท่านได้ประทานยันหัวใจแม่ธรณีแห่งดินขึ้นมา ยันแม่ธรณีหรือยันแห่งความเป็นศูนย์กลางเนี่ย ก็เปรียบเสมือนเป็นพระธาตุของนครศรีธรรมราชที่ท่านบอกนะยันตัวเนี้ยเปรียบเสมือนกับความเป็นเอตคทะเป็นหนึ่งหรือเป็นศูนย์เป็นศูนย์ยตาคือเป็นศูนย์ ก็คือเปรียบเสมือนเป็นพระธาตุนครศรีธรรมราชในเชิงไกลๆที่ท่านพูดเอาไว้ ท่านบอกว่าคุณวิเศษแห่งยันตัวนี้ที่ล้อมรอบด้วยสิบสองนักษัตริย์ก็เปรียบเสมือนเราได้อัญเชิญคุณวิเศษของพระบรมธาตุนครศรีธรรมราช อ่าและรวมถึงอ่าเป็นในแนวทางวิชาจตุคามศาสตร์ว่าในเรื่องการโยกย้ายดวงดาราดวงดาวทั้งหมด เพื่อมาส่งเสริมตัวเรานี่คือที่ท่านพูดให้ฟังและเราไม่ได้พูดออกไปในรายการ คราวนี้ถามว่าคุณวิเศษต่างๆเหล่านี้มันจะมันจะเห็นด้วยตาได้ยังไง ท่านได้อธิบายว่าแบบนี้ว่า เห็นไหมว่าทำไมจังหวัดนครศรีธรรมราชถึงไม่มีเงา อ่าถึงไม่มีเงาเราก็สังเกตดูเออจังหวัดพระธาตุนครศรีธรรมราชไม่มีเงา เพราะว่าได้อยู่บนตรงเส้นกึ่งกลางที่ไม่เกิดการทอดเงาแล้วก็บอกเออแล้วมันจะแตกต่างยังไงเราก็ถามท่านในสมาธินะ ท่านก็ให้เหตุผลว่า ดูการคือท่านก็เรียกชื่อเราแต่เราไม่บอกเราเรียกว่าดูการ อ่า การละเวลาเนี่ย ที่ผ่านมาผ่านไปในมนุษย์โลกเนี่ยทุกคนยังอยู่ในกาลละเวลาก็คือการแห่ง กาลละเวลาก็คือการเวลาที่ผ่านผ่านเลยมาตลอดเวลาเนี่ย ถ้าเรายังอยู่ในกาลเวลากาลเวลายังมีผลแห่งเรา อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ดวงดาราดวงดาวทั้งหมดมันก็จะมีผลกับเรา อ่ามันก็จะมีผลกับเราแต่ ถ้าเราไม่มีเงาก็เปรียบเสมือนเราอยู่กึ่งกลางซึ่งไร้ อ่าเวลาเลิกยามคือกาลเวลาไม่มีผลกับเราเนี่ย ก็เปรียบเสมือนว่าเราเป็นผู้ที่อยู่เหนือดวง คือดวงดาราไม่มีผลกับเรา และการที่เราจะเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยคือเราต้องเป็นกึ่งกลางแห่งสุริยะ ก็คือผ่าตะวันอยู่กึ่งกลางของสุริยะ อ่า แล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยตัวเราได้รับได้ต้องได้รับพลังงานจากสุริยะเข้าหาตัว ให้เกิดความโชติช่วงแห่งดวงชะตาชีวิต ท่านก็เลยประทานมาว่าผ่าตะวันโชติช่วง เปรียบเสมือนว่าเราอยู่กึ่งกลางแห่งดวงอาทิตย์และชีวิตโชติช่วงชัชวาลขึ้นมา อ่านี่ก็คือที่มาที่ รวมถึงอักขระเลขยันต์และก็ความหมายต่างๆที่ท่านให้มา ส่วนด้านหลังของของพญานาคเนี่ย ก็จะมีรูปพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะรูปพระอาทิตย์กับพระจันทร์ ก็คือสิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเป็นตัวแทนแห่งพระอาทิตย์และพระจันทร์ เป็นตัวแทนแห่งพระอาทิตย์และพระจันทร์ ถามว่าสิบเอ็ดกับยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันคืออะไร ความหมายมันจริงๆแล้วเนี่ยมันคือ อสุรินทราหู อสุรินทราหูเนี่ยมีกำลังสิบสองในเวลากลางคืน แล้วมีกำลังยี่สิบเอ็ด ในเวลากลางวัน อ่ามันจะกลับกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบุรพาจารย์โบราณก็เลยระบุว่าพระราหูมีกำลังเท่ากับผีขโมดสิบสองหัวก็คือในช่วงการการกุมการกลางคืนสิบสอง สิบสองตัว หรือเปรียบประดุจว่าเป็นสิบสองลัคลัคนาหรือสิบสองราศี อ่าสิบสองราศี ที่มีผลทำให้เกิดกาลเวลานี่นี่ที่ท่านพูด แล้วท่านก็เลยบอกว่าให้ใส่มาไว้ที่ปกข้างหลัง เพราะว่าในกาลเวลาต่อไปเบื้องหน้านาคราชและนาคาเนี่ยจะเป็นผู้ ที่ควบคุมพลังงานชีวิตมนุษย์โลกโดยเฉพาะสยามประเทศ เราก็เลยจะเห็นว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ย อ่าอันนี้ทำมาก่อนที่นาคาจะดังอีกนะทำมาก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่มันก็เป็นไปตามที่ท่านบอกว่าสรรพสิ่งในโลกเราโดยเฉพาะสยามประเทศมันจะต้องเป็นมาและเป็นไปในตามนั้น ท่านก็เลยเปรียบเสมือนกับให้ดวงตาวิเศษหรือให้เครื่องรางของขลังวิเศษชั้นยอด สำหรับท่านเพื่อเอามาฝ่าฟัน ในรูปเคารพของลูกท่านเอง รูปเคารพของลูกท่านเองที่ท่านให้สร้าง ก็คือเป็นรูปของท่านเนี่ยอยู่ในปกเก้าเศียรนั่งในปางมหาราชลีลามีสิบสองนักษัตริย์ล้อมรอบด้านล่าง แล้วก็มีหัวใจพระแม่ธรณีที่ท่านให้ประทานให้มาไว้กับคู่กับวัตถุมงคล เปรียบเสมือนกับเป็นตาพาสปอร์ต เป็นตาพาสปอร์ตยังไงถ้าพกท่านไว้เนี่ย อะไรมันก็จะง่ายง่ายเหมือนเรามีพาสปอร์ตดีเหมือนกับเรามีตายาสิทธิ์ติดตัว เราทำอะไรมันก็จะง่ายไปหมด ท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยเราให้แล้วอ่าก็เอาไป จะจะไปใช้ในงวดนี้อะไรยังไงก็เอาไปคือในช่วงกาลเวลาในช่วงนี้ยังไงก็เอาไป อ่าเราก็เลยเอามา สร้างอ่าสร้างมาในรูปเคารพนี้แล้วก็ทำการพุทธาภิเษกปลุกเสก อ่าเทวาภิเษกมาตลอด จนถึงการแห่งที่ว่า มันควรแก่การที่จะต้องเผยแพร่ไปสมาชิกเช่าบูชาแล้ว ตอนที่ทำเนี่ยเราก็ดีด เฉลี่ยต่อองค์หนึ่งจะอยู่ประมาณเจ็ดพัน ค่าทำนะ เนื้อหามวลสารทั้งหมดอยู่ประมาณองค์ละเจ็ดพันบาท แต่ด้วยการที่เป็นบัญชาจากองค์พ่อเนี่ย แล้วก็เอาต้องการให้สมาชิกรายการบรรทัดสยามเนี่ยเอาไปบูชาได้ เราก็เลยให้เช่าในราคาที่กำหนดเอาไว้ในรายการ อ่า ใครรู้มั่งว่าจตุคามรุ่นนี้ให้เช่าองค์ละเท่าไหร่ลองพิมพ์มาหน่อยดิพิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อย อ่าในรายการได้บอกไปแล้วนี่ใช่ไหมใครได้เช่าไปแล้วมั่งลองพิมพ์มาหน่อยในราคาเท่าไหร่ อ่า อันนี้ก็คือ มันแทบจะยิ่งกว่าดั้มราคาเหมือนจะแจกฟรีเลย อ่าในการที่เราเอาจตุคามรุ่นนี้ออกมาให้จำหน่ายใช่ เราเช่าในราคาแค่หนึ่งพันเท่านั้น คือไม่ต้องไปเทียบกับราคาต้นทุนเลย อ่าเราให้เช่าในราคาที่หนึ่งพันเพราะเราถือว่าหนึ่งพันบาทเนี่ยทุกคนน่าจะ มีกำลังในการเช่าได้ อ่า ส่วนกรรมวิธีในการ บูชาเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องนำพาท่านขึ้นคอตลอดเวลาท่านสั่งไว้เลยนะเราไม่จำเป็นหากเราไปไหนเนี่ยเราไม่ควรเราไม่ควรที่จะขาดท่านติดตัว เราอาจจะพกท่านไว้ในกระเป๋า หรือในกระเป๋าสะพายกระเป๋าย่ามที่มันสูงสูงที่มันไว้ไม่ต่ำหรืออาจจะเหน็บติดตัวหรือบางคนอาจจะแขวนเลยก็ได้ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยขอให้มีท่านโดยเฉพาะบ้านหนึ่งหลังเนี่ยควรจะมีท่านอยู่ในบ้านหนึ่งองค์ อ่าเปรียบเสมือนกับว่าเป็นตาพาสปอร์ตที่ตรงพลังงานของยุค อ่าตรงพลังงานของยุคตรงพลังงานของยุคปัจจุบันและที่ สำคัญคือคนในบ้านจะได้นำพลังงานนั้นมาใช้ด้วย นี่คือคือเรื่องขององค์จตุคามรามเทพ ตึ๊บนี่เออเนื้อเนี่ยอ่าเห็นไหม ปึ๊บนี่เห็นไหม ดูเนื้อ อันนี้องค์ที่องค์ที่อะไรเนี่ย สองพันสามสามสิบห้าเนี่ยองค์นี้ดูเนื้อดิอ่าเห็นไหม อ่าทุกคนดูเนื้อ เนี่ยดูเนื้อ เนื้อที่ ปึ๊บเห็นไหม จริงๆนะมันเนื้อเนื้อเดียวกันมันอยู่ที่เราจับมากจับน้อย อ่าเราจับไว้เท่าไหร่แค่นั้นเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเนื้อเดียวกัน พระตัวจริงนี่สวยมากนะ บอกเลยพระตัวจริงนี่สวยมากเนี่ย พระตัวจริงนี่สวยมาก ปึ๊บเห็นไหม นี่พระตัวจริงนี่สวยมาก เนี่ยข้างหลังที่เราบอกว่าอ่าเป็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์ อ่ายี่สิบเอ็ดกับสิบสอง แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นฐานสิบสอง สิบสองนักษัตริย์ข้างล่าง ล้อมรอบ นั้นในข้างล่างนี่เป็นหัวใจแม่ธรณีแล้วก็มันตัดสยามตอกเลขตอกโค้ดเรียบร้อยอุดผง อ่าอุดผงเรียบร้อยนี่ ให้คนที่สนใจได้ดูปึ๊บ ดูความสวยงามกล่องนี่อย่างดี บอกเลยพระชุดนี้นะ ถือเป็นจตุคามรุ่นล่าสุดของอาจารย์แขกที่ นำเสนอนำเหนอนำเหนอ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ